สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะพบกับนำไทย UK YouTube นะคะวันนี้สิพามาใส่ขี้จิโปมค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นนะคะเนาะมาเบิ่งกันนะคะเด้อวันหยุดก็จะ ใส่ขี้จิโปมนะคะเนาะ เนาะค่ะนะทำการขั่วนะคะเนาะแล้วก็กินเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กินแล้วมันก็สิได้สวยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นจิโปมเนาะค่ะเนาะอืม เอ่อนี่นะคะเนาะตัวนี้เนาะค่ะเนาะภาษาอังกฤษก็จะเขาเอิ่นอีหยังเนาะค่ะเนาะ cricket คือมันอีหยังจังซี่ล่ะค่ะ <laughs> บัก บุกเอ้ยหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เออ ก็บ่ฮู้จิโปมคือกันจิโปมนะคะเนาะจิโปมอืมมันอยู่ในดินนะคะเนาะ ก็สิแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่ฉี่มันออกเนาะค่ะเนาะ have to clean เนาะค่ะเนาะอืม ทำความสะอาดดีๆเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกินเองนะคะเนาะเฮ็ดให้มันสะอาด สะอาดคักหลายนะคะเนาะ <laughs> พี่น้อง ชีวิตเมืองนอกเมืองหน้าอยากกินหยังก็ทำงานแล้วก็ เฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อกินเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะอดๆอยากๆอะ เข้าใจเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ต้องเพิ่มพลังเนาะพี่น้องอืม อยู่อยู่เมืองนอกก็จังซี่เด้พี่น้องอยากหยังก็ซื้อกินเนาะค่ะเนาะอืมโดนๆเที่ยซื้อ เครื่องโลก็กินได้ผู้เดียวก็กินได้หลายเทื่อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อืม บ่แม่นว่าเฮาซื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะโดนๆเทื่อซื้อเบิดร้อย สองร้อยปอนด์นะพี่น้องก็ประมาณ อันนี้เนาะค่ะเนาะก็แพงอยู่เนาะค่ะเนาะถามว่าแพงบ่แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องอยากกินเนาะพี่น้อง มันก็ต้องธรรมดาเนาะค่ะเนาะแบบ เฮาอยากเนาะพี่น้องเฮาสิอดก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอืม เฮ็ดงานก็ ซื้อกินโลดค่ะ จนโดนเทียเนาะค่ะเนาะอืม ต่างคนต่างมีภาระก็เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออ เออ นี่ใส่ขี้มันออกค่ะพี่น้องนี่ ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะคันทอดเลยมันก็คงสิบ่แซ่บดอกพี่น้อง นั่นมักใส่ขี้เฮ็ดออกแล้วนั่นมักขัวเอาเนาะค่ะเนาะนั่นบ่มัก นั่นบ่มักทอดแม่พี่น้องมันพองมันกรอบนั่นมักขัวแบบใจเย็นๆไฟอ่อนๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ให้มันกรอบเนาะค่ะเนาะกรอบๆเนาะพี่น้องแล้วก็กินกับแจ่วตำแจ่วพริกดิบแม่พี่น้องอืม ก็สิโดนแน่อยู่เด้นี่ใส่ขี้นี่เออ เพราะว่ามันมีขี้ค่ะมันตัวใหญ่มันบ่คือจิหรีด จิหรีดมันแม่ไข่เนาะค่ะจิโปมันบ่ได้แม่ไข่เนาะพี่น้องเนาะอือ เนี่ย ก็ใส่ฉี่ได้พี่น้องอืม มันคำเหมือนบ้านเฮาก็สิห้องจิ๊ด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 สดๆเนาะพี่น้องอันนี้ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะก็เลยมาแช่น้ำแข็งให้มันละลายเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องมาใส่ขี้แล้วค่ะก็บ่ได้ใส่ขี้มาพร้อมแม่พี่น้อง มันก็สิแบบ มาใส่ขี้เอาเด้พี่น้องอืม ก็สิใช้เวลาโดนอยู่เนาะจ้ะเนาะ นะคะเนาะก็สิเว้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอืมหลายหลายอยู่เด้หลายนาทีอยู่เด้นี่คลิปนี่ ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะกว่าสิได้มาอยู่จั่งซี้ก็ ผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สมัยซุมื้อนี้ฝรั่งฮู้ฮู้มากเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ฟังบ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะเด้อ อืม บางคนก็ได้ผัวรวยพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ละคนเฮ็ดบุญมาบ่คือกันเนาะพี่น้องวาสนาเนาะค่ะเนาะ เออเฮ็ดบุญมาบ่คือกันบางคนก็ได้ผัวรวยมีธุรกิจเนาะค่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่บ้านซื่อๆเนาะค่ะเนาะเออผัวก็ให้ใช้เงินเนาะค่ะเนาะแต่นี่นั้นมาเว้าเรื่องชีวิตของเจ้าของผัวนั้นบ่ได้รวยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นบ่แม่นมีผัวดอกพี่น้องอยู่ อืมพอพออุปถัมภ์ค้ำจูนเนาะค่ะเนาะเอามาอยู่นำเนาะพี่น้อง <laughs> เออ ก็เลยได้มาเป็นเอ่อใช้ชีวิตอยู่อยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องอืมชีวิตของนันเนาะค่ะเนาะเกิดมาจากลูกชาวไร่ชาวนาเด้อค่ะเด้อ ทำมาหากินเฮ็ดนาเฮ็ดนามาตั้งแต่เกิด ลำบากค่ะค่ะว่าถามว่าลำบากบ่นั้นลำบากนะคะเนาะ ลำบากมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะเนาะนั่นบ่เคยได้สำบายเด้อเด้อพี่น้องเด้อชีวิตของนัน ลำบากตั้งแต่ เป็นลูกชาวนาชาวนาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำท่วมดังอยู่ปอดปอดอยู่หมู่เจ้าว่า อืม เนาะค่ะเนาะคันได้เว้าคันสิเว้าเดี๋ยวมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่อง <laughs> ความเป็นมาของเจ้าของว่าจั่งใดได้มาเป็น นันไทย UK YouTube หรือนันไทยแลนด์ Facebook เนาะค่ะเนาะอืม ก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากรู้อยากให้นันเว้าเรื่อง เรื่องประวัติส่วนโตหรือความเป็นมาจั่งใดคือได้มาอยู่ จั่งซี้นันก็สิเริ่มต้นเว้ามาให้หมู่เจ้าถามมานันก็สิ ตอบเนาะค่ะเนาะตรงๆนี่แหละเนาะค่ะเนาะชีวิตเมืองนอกก็ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนเข้าใจ แต่ก็ไม่ใช่แย่นะคะอืมก็ดี ก็ดีกว่า แบบจั่งใดล่ะพี่น้อง เว้าบ่ถืกคันเว้าไปก็สิดราม่าไปเนาะค่ะเนาะ ก็ดีบางคนก็ชีวิตดีหรูหราเนาะค่ะเนาะพี่น้องอืมอันนี้แต่สำหรับนันก็ มีพออยู่พออยากพอกินบ่ได้ บ่ได้หรูหราแฟนบ่ได้รวยเนาะพี่น้องอืมบ่ได้มีธุรกิจคือเขาเจ้าเนาะพี่น้องอืมเขาเจ้ามีธุรกิจเขาเจ้าก็สิรวยเนาะพี่น้องอืม นี่ก็ เว้า ถึงเจ้าของบ่ต้องไปเว้าถึงผู้อื่นเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิเกิดปัญหามาภายหลังเนาะพี่น้องอืม เอ้ยเจอ สำหรับตัวนั้นแล้วนะมาอยู่นี่ได้ประมาณ เอ่อสิบห้าปีนะคะพี่น้องนั่นเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนกับมาใหม่ๆกับภาษากับบ่ได้เด้พี่น้องเออภาษาอังกฤษแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็บ่ได้เก่งภาษาเด้อพี่น้องเด้อ อัน งูปลาปลาเอาตัวเองรอดเว้าง่ายๆซะไปอืมอย่าเว้าหลาย เนาะค่ะเนาะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะบ่บ่เต็มจอ YouTube ปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าตั้งกล้องลายตรงเนาะค่ะเนาะลายนอนมันจะว่าสิได้บ่ได้นำบ่รู้ อัน ใส่กล่องใหม่เนาะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานอยู่นี่ได้สิบกว่าปีแล้วค่ะอยู่ร้านอาหารมาใหม่ๆก็เป็นเด็กล้างจานเนาะค่ะเนาะ เอ่ออยู่ต่อมาอยู่มาก็หัด ทำอาหารฝรั่งนะคะมันไม่ได้ทำยากนะคะอยู่ต่อมาต่อมาก็อยู่ในห้องครัวตลอดเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ เอ่อบ่ว่าจะเป็นอาหารไทยนั่นก็เฮ็ดได้นะคะเนาะอาหารฝรั่งนั่นก็เพิ่งจะมาเรียนรู้อยู่ในเมือง ฝรั่งนี่นะคะเนาะเมื่อก่อนก็บ่ได้เป็นนะคะเนาะอืมพี่น้อง สิเว้าฟังเนาะจ้ะเนาะเออ นี่ก็อาหารอีสานนะคะเนาะมาใส่ฉีจิโปมอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หากินยากนะคะเนาะมัน หากินยากบางคนบ่มักก็อย่าอย่าสว่าเด้อค่ะเด้อแบบบางคนบ่เคยกินก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะเออ แต่นี่นั่นกินมาแต่เกิดนะพี่น้องนี่อันนี้แหม ใหญ่มาย้อนอันนี้แหละผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานมาได้ในร้านอาหารมาจนจนเช้าปานนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาเป็นแม่ครัวอยู่ในร้านอาหารฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะเออ เนาะค่ะเนาะอืม เป็นแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ กะ กะอดทนเนาะค่ะเนาะอดทนเอาเนาะค่ะเนาะ ผัวกะ คนที่ดูแลนะคะอย่าสะว่าผัวแต่คนที่อุปถัมภ์ดูแลนะพี่น้อง กะ แฟนนั่นกะบ่ได้รวยเนาะค่ะเนาะทำงานโรงงานซื่อๆเนาะค่ะเนาะเป็นช่างซื่อๆนะคะเนาะ สร้างสร้างสร้างออกเหล็กเชื่อมเหล็กจังซี่แหมพี่น้องอืม นะคะเนาะทำมาหากิน แต่ ดีที่บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะคะเนาะเออบ้านก็อยู่ในฟาร์มเนาะพี่น้องอืมอยู่อยู่อยู่นอกนอกเมืองเด้พี่น้อง เออเนาะค่ะเนาะอืมบ้านก็ อยู่ในฟาร์มอยู่ในหยังไปเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นเจ้าของฟาร์มดอกค่ะทำมาหากินแฟนนั่นนี่ก็มีบ้านซื้อบ้าน เป็นส่วนตัวตั้งแต่เขาอายุน้อยๆจนป่านนี้เขาบ่ได้ เอ่อบ่ได้เป็นหนี้บ้านเนาะค่ะว่าง่ายๆคือ ตอนนี้ก็ ก็คือแบบว่ามีบ้านเป็นของเจ้าของว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้เป็นบ่ได้ติดหนี้ติดสินนะคะเนาะ กินตามมีตามเกิดนะคะเนาะพี่น้องอืม กินตามมีตามเกิดก็คือว่าหยังว่าติ หาได้ ก็คือ กินเท่าที่มี เนาะค่ะเนาะเออ กินเท่าที่เจ้าของหาได้เนาะค่ะเนาะบ่เป็นหนี้เป็นสินนี่ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเออ อืมอยู่กับแฟนนั่นไว้ถามว่าคันสิถามว่าได้บ้านได้หยังบ่นั่นบ่เคยได้หยังจักเทื่อเนาะค่ะเนาะอืม คือแฟนบ่ได้รวยบ่ได้ เอาเว้าง่ายๆเป็นแบบ จั่งใดพี่น้อง แฟนบ่ได้รวยบ่ได้แข่งขันกับไผเด้อค่ะเด้อแฟนนั่นผู้ใดสิว่าได้บ้านได้หยังแฟนนั่นบ่เคยสนใจนะคะนะเพิ่นบ่แข่งขัน อืม สิว่าว่าฝรั่งขี้ถี่ ก็ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะคือชีวิตของเขาเขาเป็นตัวของเขานะคะทำมาหากินบ่ได้เป็นหนี้และก็บ่ได้แข่งขันกับคนอื่นนะคะเนาะ เข้ากันได้หมด ผู้ใดสิว่ามีบ้านมีหยังบ่ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะแต่ สิว่าอู้ยจั่งซั้นจั่งซี้บ่เคยซื้อหยังให้นะเด้อค่ะเด้ออยู่เมืองไทยบ่ได้บ้านบ่ได้รถคือจั่งหมู่อั่นหมู่เมียฝรั่งต่างๆดอกเด้อค่ะเด้อ นั่นก็ทำงานหาเงินส่งเงินเก็บเงินเอง สร้างเรือนเอง เนาะค่ะเนาะเออซื้อรถเองนะคะเนาะคือน้ำพักน้ำแรงจากตัวนั่นเอง ถามว่าแฟนนั่นให้เงินนั่นใช้บ่ให้เฉพาะใช้นะคะเดี๋ยวบ่ได้เลี้ยงครอบครัวนั่นนะคะเนาะเงินส่วนตัวของนั่นนั่นก็เจือจุนครอบครัวของนั่นนะคะนะพี่น้อง เอ่อส่วนส่วนว่าแฟนนั่นให้เงินบ่ ให้ให้เฉพาะกินซื้ออยากซื้อกินนั่นบ่ได้รายจ่ายนั่นอยู่นี่นั่นบ่ได้จ่ายหยังนะพี่น้องเนาะอืมก็คือ ส่วนส่วนเรื่องเงินทำงาน นะคะเนาะแฟนนั้นไม่เคยถามว่าเงินคุณเอาไปทำอะไรที่ไหนยังไง บ่เคยถามบ่เคยยุ่งเกี่ยวนะคะเนาะ อ่าเพิ่นเคยให้ส่ำใดอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ให้ส่ำนั้นมาตลอดนะคะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ขี้อันนี้เสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวมาพ้อ กันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวบอกต่อให้ฟังนะคะเนาะพี่น้องโอเคจับมันสิยาวไปบ่มีคนฟังบ่มีคนเบิ่งนะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหวัดดีค่ะแค่นี้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมาเว้า อี สองให้ฟังต่อ